สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวิชิดาสกุลพิพัฒน์นะคะ วันนี้ก็มารับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ งานออกแบบคือการสื่อสารที่สามารถบอกถึงอารมณ์ของผลงานได้เป็นอย่างดี การออกแบบจะส่งผลให้งานออกมามีคุณค่าทางแนวคิด ประกอบกับสีสันที่จะเป็นลักษณะของการสื่อสาร และส่งเสริมผลิตภัณฑ์ หรืองานออกแบบให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจึงได้จัดทำสื่อการเรียนรู้การพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน ในหัวข้อ อารมณ์ในงานออกแบบ เพื่อเป็นช่องทางในการสนับสนุนองค์ความรู้ ในการนำไปสู่การพัฒนาสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ การออกแบบผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ ตราสินค้า การจัดการมรดกทางวัฒนธรรม ให้แก่ชุมชน อารมณ์ในงานจะออกแบบเป็นอย่างไร ไปชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์กฤตวิทย์ กฤตมโนรสอาจารย์จากคณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาเอกออกแบบสื่อสารนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอารมณ์ในงานออกแบบ คือในงานออกแบบเนี่ยมันมี องค์ประกอบมีหลักการหลาย ๆ อย่างที่เราสามารถสร้างแสดงอารมณ์ได้นะครับ เช่น เราสามารถใช้รูปภาพ ใช้ตัวอักษร ใช้จุด ใช้เส้น ใช้การจัดวางค่อนข้างหลากหลาย แต่ สิ่งหนึ่งที่สำคัญโดยความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ คิดว่าสำคัญที่สุดก็คือสี สีเป็นสิ่งแรกเนี่ย จะทำให้ จดจำนะครับ ไม่ว่าใครเห็น product เห็นสินค้า เห็นงานออกแบบอะไรเราเนี่ยเขาก็จะพูดถึงสีเป็นอันดับแรก ถ้าย้อนกลับไป สมัยเด็กๆเนี่ยทุกๆคนก็จะได้ของขวัญเป็นกล่องสี อาจจะเป็นสีไม้หรือสีเทียนก็ได้ มันเริ่มทุกคนเริ่มออกแบบตั้งแต่ตอนได้กล่องสีนี้แล้วล่ะครับ เพราะว่า เป็นการออกแบบที่อิสระไม่มีขอบเขตนะครับนะทุกคนไม่มีการระบายสีอยู่ในกรอบเส้นหรอกผมเชื่อ ทุกคนก็จะระบายและเทะออกไปข้างนอกเส้น มันเป็นการ express ตัวเอง เป็นการแสดงตัวตนอัตลักษณ์ของตัวเองออกมาโดยการระบายสีนะครับ ถ้าจะให้ ถามว่าแต่ละคนมีสีโปรดสีอะไรบ้างเนี่ย ก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่เด็กๆละอาจารย์ว่านะครับ เพราะว่า มันอยู่ที่ object สิ่งของที่เราได้นะครับ มันจะมี2อย่างที่มีผลกระทบต่อตัวเราก็คือความสำคัญของสิ่งของนั้น แล้วก็เรื่องของอารมณ์ ของสิ่งของกับสีที่มัน connect กันอยู่นะครับ เช่น คุณอาจจะชอบสีแดงเลือดนก เพราะว่าสมัยก่อนคุณพ่อเนี่ยขับรถยุโรปสีแดงเลือดนก มันก็เป็นผลกระทบมาถึงตอนเราโตว่าเนี่ยเราประทับใจสีนี้มาก เพราะมันเป็นรถที่เรานั่งตอนเด็กๆ ที่ได้ไปกินข้าวไปเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรืออาจจะเป็น สีเขียวเข้มๆ เพราะมันก็ เป็นสีของช้อนส้อมหรือจานอะไรที่เราได้ทานข้าวกับอากงอาม่าตอนเด็กๆ เป็นมื้อเย็นที่มีความสุขนะครับ หรืออาจจะเป็นสีทีมโปรดของทีมฟุตบอลของเรา อาจจะเป็นสีน้ำเงินหรือสีแดงก็ได้ก็อยู่ว่า อยู่เมืองไหน หรือจะเป็นสีประจำโรงเรียนตอนมัธยมนะครับ ก็ สีเนี่ยมันก็มีผลกระทบกับเราตั้งแต่เด็กๆ เราจะชอบสีอะไรก็คือสิ่งของนั้นเป็นสิ่งของที่เราชอบ หรือถ้าเราจะไม่ชอบสีอะไรเนี่ยมันก็เป็นของที่เราไม่ชอบเช่นกันนะครับ สีมันก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญ น่าจะที่สุดละที่เราจะแสดงออกถึงอารมณ์ ความคิดสร้างสรรค์ และสไตล์งานออกแบบได้ มันจะ เป็นตัว สื่อสารข้อความหรือสร้างบรรยากาศอะไรต่างๆ ก็ได้ เช่น ถ้าเราใช้สีที่มันสดใสเนี่ย สีจัดจ้านเนี่ยมันก็จะบอกถึงพลังถึงความเคลื่อนไหวได้ หรือว่าถ้าเราใช้สีพาสเทล สีที่มันอ่อนๆ นุ่มๆเนี่ยก็จะแสดงออกถึงความคาม แสดงถึงความพูดค่อย พูดเพราะ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ฉะนั้น สีเนี่ยครับก็จะแบ่งเป็น2อย่างนะครับ หรือว่า2ฝั่งก็คือสีโทนอุ่นกับสีโทนเย็นนะครับ สีโทนอุ่นก็อาจจะได้ เช่นได้แก่สีแดง สีเหลือง สีส้มนะครับ หรือว่าสีโทนเย็นก็คือสีฟ้า สีเขียว สีม่วง มันก็เหมือนกับคนเราอะครับ หรือว่า อารมณ์ของเราที่จะมีทั้งเป็นคนใจเย็น เป็นคนใจร้อน มีสิ่งที่เราชอบ มีสิ่งที่เราไม่ชอบ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ สียิ่งอุ่น ยิ่งร้อน มันก็ยิ่งจะเป็นสีสด เหมือนกับ มันก็จะบอกอารมณ์ของงานออกแบบได้ว่ามันเป็นสีที่มีพลัง สีที่ outgoing สีที่มี powerful อะไรมากๆอย่างนี้นะครับ มันก็เหมือนกับวัตถุ เช่นพระอาทิตย์ แสงจากไฟ แสงแห่งความร้อนพวกนี้ หรือว่าถ้าเกิดเป็นสีโทนเย็นเนี่ย ก็จะเป็นสีที่ดูคาม ดูสงบ ดูเป็นคนมี EQ สูง สามารถควบคุมอารมณ์ได้นะครับ สียิ่งเบายิ่งคามเนี่ยก็ น่าจะมาจากธรรมชาติ สิ่งที่เราชอบรอบๆตัวเราก็คือ น้ำทะเลท้องฟ้านะครับ แล้วก็ธรรมชาติรอบๆตัวนะครับ ส่วนสีที่ อยู่ระหว่าง อาจจะอุ่นหรือว่าจะเย็นได้เนี่ยจะมีอยู่2สีที่สามารถปรับเปลี่ยนได้อยู่ที่น้ำหนักของสีนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวกับสีม่วงนะครับ สีตรงนี้ก็จะสามารถ อยู่ที่น้ำหนักของมันว่าเราจะเลือกใช้ระดับไหนก็สามารถจะไปอุ่นหรือว่าจะไปเย็นก็ได้นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยสายตาคนเราเนี่ยก็จะมองเห็นสีโทนอุ่นมากกว่าสีโทนเย็นครับ สีเนี่ยครับมันทำให้เกิดความประทับใจในตัวแบรนด์นะครับ หรือเราอาจจะเรียกว่าเป็น color ownership ก็ได้ เป็น สีเป็นองค์ประกอบหนึ่งเป็น สิ่งหนึ่งที่ควรใช้ในงานออกแบบละกัน เพราะว่ามันจำง่ายมากกว่าคำพูดตัวอักษร แล้วก็รูปร่างรูปทรงต่างๆนะครับ มันเป็นสินทรัพย์ที่เพิ่มความตระหนักให้นึกถึงอะไรก็ได้หลากหลายอย่างนะครับ ได้ประมาณ 80% เลยนะครับ มันสร้างพันธกิจ แสดงวิสัยทัศน์ แสดงบุคลิกภาพของแบรนด์นั้น ทุกอย่างออกแสดงได้ด้วยสีทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ เวลาใช้สีในการออกแบบเนี่ยก็อยากให้เลือกสีที่มันมีความแตกต่างจากคู่แข่งหน่อยนะครับ เพราะว่า มากกว่า 60% นะครับ การตัดสินใจเนี่ยในการซื้อของหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะอยู่ขึ้นอยู่กับสีเป็นหลักสีมันดึงดูดความสนใจกระตุ้นยอดขาย แล้วก็ ไม่ว่าจะอยู่บนบรรจุภัณฑ์สื่อสิ่งพิมพ์ สื่อออนไลน์ หรือว่าการบริการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับมันสร้างความคุ้นเคย สร้างความทรงจำของแบรนด์ของเราได้นะครับ มันอาจจะอย่างที่ผมบอกไปเห็นกล่องสีฟ้าเห็นกล่องสีส้มเนี่ย เขาก็รู้แล้วแหละว่าของในกล่องเนี่ย มันมีอะไรได้นะครับ หรือมันสีมันสามารถยกย้ายความรู้สึกของเราได้จาก เห็นแพคเกจจิ้งแค่นี้แต่เราสามารถรู้สึกของที่อยู่ข้างในได้มันก็ค่อนข้าง มี emotional มีอารมณ์ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ สีเนี่ยเวลาเราทำงานเนี่ยเราก็มันจะมี3อย่างหลักๆ มันจะมี ตาสมองแล้วก็เรื่องจิตใจนะครับ อย่างเรื่องตาเนี่ยอยากจะให้ เวลาเราทำงานออกแบบเนี่ยก่อนที่จะออกแบบ อะไรก็ตามเนี่ย เราต้อง input ของเราเยอะๆก่อนใส่ input โดยการในการออกแบบเนี่ยใช้สายตาเป็นหลักในการมองเลยครับ เราต้องเสพสื่อต้องดูเยอะๆ แล้วก็พอเรา input เยอะเนี่ย เราก็ต้องใช้สมองในการคิดในการคำนวณในการ ตึกตองอะไรต่างๆ นานานะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยใช้สัญชาตญาณของตัวเองใช้ จิตใจนี่แหละเรารู้สึกยังไงเนี่ยมันก็คงเป็นอย่างนั้นแหละครับนะก็จะมี3อย่างที่ผมใช้เวลาออกแบบนะครับ ก็คือใช้ตาใช้สมองใช้จิตใจนี่แหละนะครับ แล้วก็ออกแบบมาเป็น output นะครับนะมันมี process อะไรแค่ แค่นี้เองนะครับ แต่ที่บอกไปทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นกฎแข็งเป็นกฎตายตัวหรืออะไรนะครับ เรียกว่าที่มาเล่ามาพูดวันนี้อยากให้เป็น guideline ที่ค่อนข้างยืดหยุ่นละกัน ไม่อยากให้เป็นอะไรที่จะต้องเอาไปใช้นะครับ ตลอดเวลานะครับ สามารถยืดหยุ่นได้ เพราะว่า โดยความชอบส่วนตัวผมว่าสีเนี่ย มันสำคัญที่สุดในงานออกแบบ จากที่บอกตอนแรกสีเนี่ย เป็นสิ่งแรกที่ทำให้คุณจำได้ สีก็เป็นสิ่งสุดท้ายที่คุณจะลืมเช่นกันนะครับ และสีโปรดของคุณคือสีอะไรครับ
สามารถติดตามคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้ที่เว็บไซต์ fofa.swu.ac.th Facebook คณะศิลปกรรมศาสตร์ มศว YouTube FOFA SWU สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ